สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค ท่าที่เห็นกันบ่อยของซีดานนะครับ การหมุนตัว การพลิกบอลหมุนตัวนะครับ หรือ Marseille roulette นะครับ ลักษณะการครับปกติที่เราเห็นนะครับ อันนี้มันจะมีเราดูนะครับ ปกติเทคนิคซีดานเราก็จะหมุนกันอย่างนี้ถูกไหมครับเราเลี้ยงบอลมาเราเจอคู่สู้ปุ๊บเราก็จะหมุนอย่างนี้ ใช่ไหมครับพอเราหมุนอย่างนี้จะมีข้อเสียคือ ถ้าอยู่ๆเนี่ย เราไปทำเลยคู่ต่อสู้เขารอรอรอแย่งอ่ะดูคู่สู้อ่ะเขาทำมาเลยแล้วคู่สู้รอ คู่ต่อสู้รอแย่งอยู่ครับอ่ะเราหมุนมาปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บปุ๊บเราจับนี้ เขาก็อาจจะรอสกัดได้ ซึ่งมันมันมันจะโดนโอกาสโดนสกัดได้ถ้าเราเราทำไม่ถูกจังหวะนะครับ แต่สมมติว่าโอเคถ้ามันบอลมันห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ยโอเคส่วนมากที่เราจะทำติดกันคือบอลมันห้าสิบห้าสิบคนเข้ามาแย่งพร้อมกันอ่ะเข้ามาแย่งพร้อมกันปุ๊บมันมาถึงปุ๊บปุ๊บบอลมันเคลื่อนอย่างเงี้ยโอเคมันอาจเพราะว่าจังหวะ จังหวะบอลมันสวนกันถูกไหมครับพอบอลมันสวนกันเนี่ยโอเคโอกาสที่เราเราจะทำท่าซีดานหมุนหมุนไปเนี่ยมันก็จะผ่านได้ง่าย แต่ถ้าเขาเขาหยุดรออย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเราไปทำเลยโดยไม่ดึงจังหวะก่อนอ่ะโอกาสโอกาสที่เขาจะรอดักตอนที่เราพลิกตัวกลับไปมันก็มีสูง เพราะฉะนั้น เราก็จะมาเพิ่มเพิ่มจังหวะในการดึงจังหวะของเทคนิคเทคนิคซีดานให้มันง่ายขึ้นนะครับ ดูวิธีทำ ก็คือสมมติว่าเขาอยู่อย่างนี้ครับเราจับเราเลี้ยงมาปุ๊บเราหยุดเราลากหลอกทีนึงเขาแย่มาปุ๊บเราก็หมุนไปอย่างนี้ครับ เราเพิ่มจังหวะครับจังหวะหลอกดึงจังหวะนิดนึง เราหันข้างแต่เทคนิคนี้เราใช้การตอนเราบังบอลเราหันข้างนะครับสมมติอ่ะ เราวางดูดูโซโล่ก่อนเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะครับสมมติคู่สู้มาอย่างนี้เราหลอกเราหลอกเพื่ออะไรป่ะเราหลอกพอเราแตะไปอย่างเงี้ย คู่สู้เห็นบอลบอลเคลื่อนมาครับเขาก็อยากจะมาแย่งบอลพอบอลเคลื่อนเขาแย่มาปุ๊บเราปุ๊บเราก็พลิกทันที มันก็เป็นทริคทริคง่ายๆที่ว่าเราจะหลบคู่ต่อสู้ง่ายๆ และดูวิธีทำนะครับ วิธีทำทำยังไง อันนี้ผมจะบอกให้ครับ การเทคนิคซีดานเนี่ย เราถนัดเท้าไหนอ่ะพยายามเอาเท้าเท้านั้นขึ้นก่อนเพราะอะไร ดูนะครับคือถ้าเราเอาซ้ายขึ้นก่อนถูกไหมครับ เรามุดเราเอาซ้ายขึ้นก่อน แล้วเราหมุนตัวพลิกกลับมาปุ๊บถนัดซ้ายเอาซ้ายขึ้นก่อนปุ๊บมันก็จะมาเข้าเท้าซ้ายถูกไหมครับ แต่ถ้า ถนัดขวาเอาขวาขึ้นก่อนเอาขวาขึ้นก่อน พลิกหมุนตัวปุ๊บนี่ครับปุ๊บมันก็มาเข้าเท้าขวาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณถนัดเท้าไหนพยายามเอา เอาเท้านั้นฝึกเอาเท้าเท้านั้นขึ้นก่อนจะได้กลับไปเท้าถนัดเราเล่น แต่เวลาสถานการณ์จริงๆเนี้ยเราก็สามารถเลือกใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นขวาหรือซ้ายนะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูเบื้องต้นเบื้องต้นของการการ มาย้อนของเทคนิค ของเขาก่อนเลยครับเต็มๆก็คือวิธีจับอ่ะคนถนัดนะครับ เอาซ้ายเอาซ้ายขึ้นก่อนเจอคู่สู้เอาซ้ายขึ้นก่อน นะครับ ซ้ายขึ้น ดึงบอลกลับมาปึ๊บพลิกอย่างนี้เอาขวาจับ นะครับแล้วก็หมุนกลับ แค่นี้ อ่าแล้วมาดูคน คนถนัดขวามั่งเจอคู่สู้ครับเลี้ยงบอลมาหันเฉียงนิดนึงหมุนคู่สู้อยู่อย่างนี้เราเลี้ยงบอลมาเราทะแยงเฉียงนี้มาเรามาจับบอลหนึ่งนะครับเราดึงบอลกลับมาข้างหลังใช้คนถนัดขวานะครับขวาจับดึงบอลมาใช้ซ้ายพลิกอย่างนี้ครับแล้วก็หมุนไป เห็นไหมครับซึ่งมันไม่ยากนะครับน่าจะทำกันได้หลายคนแต่ทีนี้เรามาดูทริคที่เราเพิ่มขึ้นมาในการใช้จังหวะดึงจังหวะเพื่อให้มันง่ายในการใช้มากยิ่งขึ้นนะครับสมมุติว่าคู่สู้อ่ะคู่สู้อยู่อย่างนี้คู่สู้อย่างนี้ครับเราเราเลี้ยงบอลมาอยู่ครับมุดอ่ะคนถนัดขวาถูกไหมถนัดขวา เลี้ยงบอลมาครับเดี๋ยวคู่สู้เราบังบอลหันข้างไว้ก่อนครับเราดูจังหวะนะครับเราอย่าเพิ่งใช้เราดูจังหวะ ปึ๊บเราหันข้างใช้ซ้ายดูนะครับคนถนัดขวาใช้ซ้ายขึ้นก่อนเราใช้ซ้ายแตะแตะไปเงียบหลอกครับปุ๊บหลอกขึ้นไปแล้วเราก็ใช้ขวาจับ แล้วพอบอลมันเคลื่อนเขาอยากจะเข้ามาใช้ขวาจับเสร็จเราดึงบอลกลับไปที่เดิมสลับเท้ากระโดดเหยียบปุ๊บหันเอาตัวบังคู่ต่อสู้ไว้ พอนะปุ๊บเราก็พลิกต่อ แค่นี้นะครับไม่ยากดูใหม่นะครับเรามาเราลาก มาเรามาแล้วดึงดึงจับ ใช่ไหมครับจับหมุนพลิกอย่างนี้แล้วไป อ่าเดี๋ยวทำแบบแบบไอ้นี่ให้แบบเร็วๆดูอ่าปุ๊บปุ๊บเราเข้ามาแย่หนึ่งปุ๊บสองปุ๊บพลิกอย่างนี้ครับ อ่ามาดูคนถนัดซ้ายบ้างนะครับ คนถนัดซ้าย เลี้ยงบอลมามุดเลี้ยงบอลมาจะคู่สู้ปุ๊บหันข้างบังบอลเอาข้างไว้ก่อนครับเพราะการที่ทำอ่ะเราพยายามหันข้างไว้จะดีกว่าเราลากบอลไปด้านหน้าคู่ต่อสู้เราหันหันเป็นแนวหน้ากระดานคู่ต่อสู้เป็นแนวแนวนี้ครับเราหันหน้ากระดานหันข้างคู่ต่อสู้เพราะตัวเราจะบังบอลขาจะบังครับเราจะได้ลากหลอกไปด้านหน้าพอบอลมันเคลื่อนคู่ต่อสู้แหย่มาแหย่ปุ๊บดึงกลับปุ๊บ นะครับมันก็เป็นลูกเล่นเอาใหม่อ่ะดูอันนี้จะทำโซโลให้ดูนะครับคนถนัดซ้าย แล้วก็อ่ะเลี้ยงบอลมาบังบอลก่อนเอาซ้ายแล้วก็เอาซ้ายแตะขึ้นไป เอาเฮ้ยเอาขวาเอาขวาแตะขึ้นไปครับเอาเท้าซ้ายเอาซ้ายจับ โอเคพอคู่สู้มาปุ๊บเราดึงมาปุ๊บเอาสลับขาอย่างนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิม เอาเอาขวาจับแล้วเราก็พลิกไปแค่นี้ปล่อย เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองอันทีนี้เอาลองแบบจริงๆใหม่อ่ามาอยู่นี้คู่สู้ เลี้ยงมาโอเค แป๊บหนึ่งอ่าอยู่อันแนวนอนเขาจะเห็นอ่าอย่างนี้ อ่ามาปุ๊บหลอกดึงกลับปุ๊บหมุนแค่นี้ครับ อ่าเท้าลองเท้าขวามั่งเลี้ยงบอลมาหลอกปุ๊บแย่ ยังไงก็ อันนี้มันจะเป็นทริคคือเราดึงจังหวะในการหลอกเนี่ยยังไงลองเอาไปฝึกใช้นะครับเพราะอันนี้ผมจะใช้บ่อยในกรณีที่ว่าคู่ต่อสู้ไม่เข้าแต่เราอยากจะใช้เทคนิคนี้ในการหลอกหลบคู่ต่อสู้ให้มันง่ายขึ้นเนี่ยแล้วก็สามารถใช้การแตะลากหลอกเพื่อดึงจังหวะก่อนแล้วก็มาหมุนตัวนะครับขอบคุณครับ